สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องสารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะอย่าเห็นหน้าข่อยเถอะเพราะว่ามื้อนี้บ่ค่อยสำบายแต่ว่าเรื่องเว้าพื้นนินทาสารแนชาวบ้านน่ะขอให้ไว้ใจ คันแขวอดบ่ได้เมีย โอ้ยขำพี่น้องเอ้ยดูบักเขือเทศข่อยไปก่อนเนาะมีอยู่กระถางเดียวนี่แหละจ้าอืมกำลังสุกแล้ว นอกจากอะไรนะ สีกากอบเจหงสีดังแล้วเนาะอืมเซ็กสีสีกากอบก็ดัง เจ๊หงก็ดัง แต่ผู้ลังคนน่ะเป็นดาราก็ไม่ดังวัดตีเป็นบอสก็ไม่ปัง เป็นผัวเอื้อดัง ยิ่งมาเมืองนอกยิ่งดัง เพราะฉะนั้น รางวัลอะไรวะ จะเรียกว่าอะไรวะถ้าข่อยตั้งรางวัลใดนี่ข่อยสิให้รางวัลอย่างดีวะสำหรับคู่นี่วะ อัน คู่รักปากปีจอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลยจ้าล่าสุดออกมาฟาดฟันกับ เอฟ ซี อีกเลยได้พี่น้อง รอบนี้เป็นฝ่ายหญิง หลังจากสองวันที่แล้วนะเป็นทั้งหญิงทั้งชาย เป็นทั้งผัวทั้งเมียนะจ๊ะมาตอบกลับ แบบกิ๊บเก๋อาราเล่ วันนี้ฝ่ายชะนีก็ออกมาตอบกลับบอกว่า อีหยังก็มีคนไปคอมเมนต์อีหยังนี่ละบ่ถืกหูนางนางก็เลยว่า แน่จริงสืบประวัติฉันก่อนนะว่าโอ้ยยายว่าสืบเถอะเว้ยอืม ยายสิว่าให้สืบเถอะเว้ยอืม สืบไปแล้วมันสิอืม หูหอดว่าถ้าเฮียนก็เคยสึกพระคือกันบ่แม่นติว้ายฉันเอาอะไรมาพูดเนี่ย อืมไม่น่ารักเลยเลยยาไม่น่ารักไม่น่ารัก อืม เด็ดกินไปน้ำพี่น้อง อืม ปากแจ๋วอยู่เด้อ ศีลเสมอกันค่อยได้กันอีหลีล่ะพี่น้องศีลเสมอกัน อืม ออกมาฟาดฟัน ออกมาออกไปสืบประวัติ ไปสืบประวัติอิหยังก็ข่อยก็อ่านบ่ทันคือกันข่อยอ่านบ่จบคือกันหรอกอืมก็เห็นมาแบบแบบแต่ว่ากัหลายคนก็คงฮู้แหล้วเนาะว่ามีเรื่องหยังแหน่ไอ้คอมเมนต์ว่าจั่งใดแหน่เนาะอืม หั่นล่ะแต่ข้อยก็เลยว่า เอ๊ะข้อยไปเห็นข้อยก็อ่านบ่อันถนัดดอกแต่ก็รู้แล้วว่าออกมาฟาดฟันใดๆตอบโต้ โต้ตอบคำถามเฮาเป็นดาราเนาะพี่น้องเนาะอืมอย่าว่าดาราพูดผิด เราเป็นศิลปิน เฮาหากินกับ เอฟ ซี อืม นิ่งไว้คือชนะน่ะนะแต่นางบ่นิ่งเด้อ นางบ่นิ่งเด้อจ้ะนางบ่นิ่งเด้อบ่ผัวเมียบ่นิ่งเด้อ เพราะฉะนั้น รางวัลนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก คู่รักปากปีจอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดบ่ทันได้เครื่องปีกำลังฮอดได้เครื่องปีรางวัลประกาศแล้วโดยเลยาอวอร์ด <laughs> คำ ให้ข่อยหัวเนี่ยพี่น้องข่อยอดบ่ได้ดอกข่อยเจ็บท้องอืม ผู้ลางคนก็สิว่าโอ๊ยเลยาสิตุยเลยยังมาเว้าพื้นชาวบ้านเนาะเอ้า เป็นหยังล่ะคะ อืมเจ็บแต่ท้องได้ปากบ่ได้เจ็บได้ปากยังจียังแจ๋วคือเก่าคือกันล่ะจ้า อืม บ่ธรรมดา อืม เพิ่นเว้าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเว้าเฮาก็ได้เว้าตัวเนาะพี่น้องเนาะอืมเก็บเก็บกินบักเขือเทศไปนำแซ่บๆพี่น้องอืม เพิ่นเฮ็ดให้เฮาได้เว้าถึงเนาะก็เว้าถึงไปซะแล้วใดๆอืม ตามประสา อันเฮ็ดให้คนเว้าคนก็เว้า อืม แต่ว่าถาม ถามว่าเว้าถึงในกรณีนี้มันสิดังบ่มันสิดังเปรี้ยงส่งต่อผลทอไอ้อิหยังเขาเอิ้นหยังก่อน ส่งผลต่อผลงานอิหยังบ่ แม้ว่าเราจะไปดู แม้ว่าเขาจะได้ยอดดูโซเชียลเยอะแต่ว่าเนาะ ก็ถ้าไม่มีคนจ้างก็แย่อยู่นะ คิดดูดีๆ ผลพี่น้องฝนแหล่มาแล้ว ฝนแหล่มาแล้ว อืม แหล่แห้งคัก นี่ละพี่น้อง แวะมาส่งข่าวซื่อๆบอกว่าเลยาบ่ทันได้ตุยเด้ออืม อันเจ็บแต่ท้องซื่อๆปากบ่เจ็บยังเว้าพื้นได้คือเก่าแวบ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 ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิมาคลิปหน้าข่อยมีคอนเทนต์หลายแฮงมื้อนี้แต่ข่อยบ่ทันได้พร้อมเว้าซื่อๆแต่อันนี้มัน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 แบบว่า มันตึ๊บตึ๊บตึ๊บขึ้นมาเลยไง ก็เลยต้องขึ้นมาพูดนิดนึงนะจ๊ะนิดนึง เออ นั่นแหละจ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย